เรดิโอมองนู่นแต่ว่าลีเวียธานอยู่ตรงนี้
อย่าบอก
รออยู่แล้วรออยู่แล้ว1-2เลือดพี่โอละลายอัพพอดีเรียบ
โอ้โห กเรสมันอยู่ในเนบิวล่ายังหาใครไม่เจอเลยแล้วรุ่นมาหนึ่งไหลต่อมาแต่มันคิวจากต้นกราวเรสแล้วเก็บสามไปก่อนแล้วฮะได้อยู่ดีเหลือไม้ทีคนเดียวเท่านั้นลุดมา
โอ้
โอ้ย
ไม่โดนใครใครดีแซตรงนี้ครับผมแล้วแงมาดิปี้ตายแล้วกันดูครับผมฮีโร่
โอ้ยคมคม โอ้โห
เรียบร้อย
คม
แล้วไงวางเธอเลนไว้วางเธอเลยจอมโบมาเอ้าคนดีคนเดิม
อ้าว โอ้โห เอาครับท่านผู้ชม
ไม่ให้ไปยังไงก็ไม่ให้ไปครับผมแล้วมีสุขสติ๊กไบมาเบรกจังหวะแรกไว้ก่อนครับโดนดูดเซฟิรอนเข้ามาหรือไม่ไหวอ่ะพีดีซีจัดให้ครับผมตรงนี้มันติดพิษหมดเลยแล้วโดนสเปรย์ไป
เซฟิลอส โอ้โห
แย่แล้วครับผมหายไป2กระบอกครับผมแล้วก็ดูมาแบบนี้ครับผมต้องกอบกู้สถานการณ์ให้เพื่อนแล้วก็แล้วพีดีซีมาจัดให้หมด
โอ้โห
เอของพีดีซีครับ ตรงนี้เบสซ้อมมาอเลิร์ตมาแรงมากเรียบร้อยได้
แฟดอีก โอ้โห
2 เครื่องแรงจัดครับผมอเลิร์ตอะ
แล้วรู้แล้วค่ะแบบนี้ แต่ว่าได้ 1 kill บาสเวฟเก็บคิดรัวไป
ว้าว
ไหลเข้ามาที่ back site แล้ววางเทอร์เรตแต่ว่าได้
เอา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 
เฮ้ย triple kill เฉย
เอาเลยครับแม่1-1ต่อเส้นนะครับเลยครับแบบนี้สเน็กไบเบรกทางไปก่อนด้านหน้าบาสเวฟไหลมาแล้วยิงจากด้านบนแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย ฟุกี้มาเล่นไวยิงแถบไปอยู่แต่ว่านี่ได้หนึ่งแล้วฟุกี้ไหลเข้ามาเล่นที่หน้าเยลโล่แทน
โอ้ย
แต่ไม่ได้ไกลเท่าไหร่แล้วแลมมี่ไม่รู้ตัวเรียบร้อยเก็บ
โอ้ย
double kill เฮ้ยแล้วฟุกี้เก็บ triple kill เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพอเตอร์มาหนึ่งแต่ว่ากิโลเทพอเตอร์ไปก่อนแล้วเหมือนกันคิรัวรุ่นมาสองคิรัวเก็บสามไปแล้วเก็บสี่จากคิรัวกูจะไม่ต้องรีบโยกเลยครับแล้วเนี่ยเติมสโมกไปเองอีกลูกหนึ่งเพื่อเอาเนียน
เฮ้ย เฮ้ย
สุดแต่ว่าลูกนี้ฟุกกี้เอาไปสองแล้วลุดเข้ามาเก็บสามจากฟุกกี้ไปก่อนโอ้โห
เฮ้ย แต่ damage เพื่อนมันไม่ค่อยเยอะแต่ว่าตรงนี้พ้อตเตอร์เก็บอภิญญาแล้วตรงนี้ก็ยังไงดียังเข้าไม่ได้แล้วสแกนติดตัวแล้วพอตเตอร์ได้
โอ ย โอ้
triple kill เสียทั้งปืน spike ก็ drop แล้วแอบจะเสียวินไปด้วยพอตเตอร์เก็บสิ
เห็นมันเด้งมันบอกตำแหน่งแต่โคเมกให้อย่างคมเข้ามาถึงย้อนเถียนรับไปก่อนแล้วเหมือนกันเข้ามาตรงนี้โซคูโดนแฟลชเฉาหน้ามาโคเมกเอาไปสาม
ตาจะบอดมองไม่เห็นเอาเราไม่อยู่ที่เดิมแบบนี้รู้อยู่ฟลาเวอร์
หุย
หันหลังให้อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ฮะ
ด้านโคเบกครับผมที่ยืนโฮอยู่ตรงนี้ดับเบิลดอรัดมาสะบัดไปได้ไปอีกหนึ่งแต่ท่ามีซ้อนอยู่เหมือนกันครับตรงนี้บัตรหลบรอก่อนเลยสะบัดหลบรอก่อนเลยแล้วสแปมเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย พอตเตอร์ยังไงไม่มีใครเช็คเอาไปหนึ่งแล้วตัว2สปัดมาหาย 2หาย3
โอ้
triple kill เลยพอตเตอร์ครับเบต้ากับอารอนฟิลจะย้ำต่ออยากจะเห็นซะหน่อยว่าด้านในนี่มันมีอะไรครับพอตเตอร์รอเป้าอยู่เอาไปหนึ่งแล้วตัว2 รอซ้อนมาแล้วเป็น
คนเดียวเลยไหม โอ้
ace เลยครับจากพอตเตอร์ครับ
ยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับโอ้โหเควินโดนเพื่อนนี่ดูใช้นี่โยกโอซีโยกโอซีพีดี
แฟดแล้วเอาโดน <laughs> ใจนี่บอกอะไรวะน่ะโอ้